พิเศษชามสองเลยนะ สองชามเบิ้ลครับ
เดอะริชเกษตรคนโก้ครับเกษตรเอสทีครับวันนี้ ได้มา วังจันทร์ครับแนะนำร้านเด็ดๆครับอีกหนึ่งร้านครับอยู่ตรงสี่แยกวังจันทร์นะครับสี่แยกไฟแดง มุ่งหน้าเส้นทางนี้จะมุ่งหน้าไปจังหวัดระยองครับมุ่งหน้าไปแกลงนะแต่ร้านนี้อยู่ตรง เลยสี่แยกไฟแดงมานิดเดียวครับอยู่ทางซ้ายมือนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือ วังจันทร์ แนะนำเลยว่าอร่อยแล้วกันเลยนะฮะเพราะผม เรียกว่าเบิ้ลไปแล้วแหละเบิ้ล2อย่างที่ต้นคลิปบอกเลยครับเบิ้ล2ดูนี่ดูบรรยากาศร้านใช่ไหมดูชามเขาวางอันนี้คนที่กินนะ เบิ้ลกันอย่างนี้เลยนะฮะโต๊ะข้างๆนี่ครับก๋วยเตี๋ยวเรือวังจันทร์นะสูตรยุทธยาสาขาหนึ่งนี่ครับแนะนำผมแนะนำเลยครับอร่อยครับแล้วก็จะจำครับว่าถ้ามา ผ่านเส้นทางนี้ จะต้องแวะอีกครับอร่อยเลยแหละผมแนะนำเลยครับส่วนตัวผมชอบ เส้นหมี่ครับ
หาพิเศษ
เส้นหมี่ขาว เส้นหมี่ขาวหมู
หมูใช่ไหมหมูตับ
สั่งไปแล้วตอนนี้ครับ
นี่หมู
หมู
ไม่ต้องใส่แล้วหมูแล้วก็หมู
เออ มีขาวมีขาว
หมี่ขาวเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆครับสุดยอดเลยแหละครับก๋วยเตี๋ยวเรือ
เห็นคนเข้าร้านเยอะมากเลย คนเยอะมากเลยนะครับ ตรงบางจันครับร้านนี้อยู่บางจันเดี๋ยวลองชิมครับเขาบอก ให้ชิมก่อนปรุงครับ ให้ชิมก่อนปรุงเนาะ แต่น้ำข้นดีนะเพื่อนๆดู น้ำอย่างข้นเลย โอเคละ โอเคครับ อร่อยละ ใส่ความเผ็ดลงไปหน่อยนึง ใส่ความเผ็ด ใส่น้ำส้มผมชอบเปรี้ยวครับ น้ำส้มจากช้อน สั่งเป็นเส้นหมี่ครับหมี่ขาว คนเยอะมากครับ มาครับเพื่อนๆครับมาวังจันทร์แวะเลยนะครับ ขาขึ้นที่จะเข้าไปจะไปแกลงนะฮะต้องผ่านร้านนี้ครับ ถ้าเพิ่มเราต้องจดเพิ่มใช่ไหม ต้องสั่งเพิ่มจดเพิ่มมาหรือว่าสั่งได้เลย ต้องเบิ้ลครับต้องเบิ้ลครับ ตับ
ใบโหระพากับก๋วยเตี๋ยวเรือนี่มันเข้ากันจริงๆครับเพื่อนๆครับสุดยอดมากๆเลยครับ
สั่งเบิ้ล เหมือนเดิมพี่ เหมือนเดิม เอาเหมือนเดิม
กินหมดเหรอ ฮะ
อืม
โว้ เยอะนะ
อืม มาเลย
เท่าเดิมนะ
อืม
พิเศษนะ
เหมือนเดิม อร่อยครับ พี่กับน้องดูนะ เต็มปากเต็มคำ คนเข้าร้านตลอดเลย เหมือนเดิมครับสั่งมาเหมือนเดิม อร่อยมาก อร่อยมากๆครับเพื่อนมานะ
เพื่อนผ่านต้องแวะครับแนะนำเลยสุดยอดจริงๆครับไม่ผิดหวังจริงๆร้านนี้ครับ
ขาวหมูพิเศษเหมือนเดิม
ต่อ
ชามเดียวนะครับชามเดียว
ชามเดียวครับ เดี๋ยวพลคนโก้ไม่สู้แล้ว
มีอย่างอื่นมี
หมูมีอื่นใช่ไหม หมูตรงหมูเตะใช่ไหม
กินเผื่อเย็นเหรอ
ของดีต้องกินเยอะๆ ของอร่อยกินน้อยได้ไง ของอร่อยต้องกินเยอะๆ ไม่ต้องพูดอะไรมากมาย ผ่านมาแวะได้เลยครับ งวดหน้าผมผ่านผมก็จะแวะอีก <laughs> บางจันครับ เห็นคนเต็มร้านเลยแวะเข้ามาครับโอ้โหแน่นอนเลยไม่ผิดหวัง ยอด
เพื่อนๆที่ชอบก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ผ่านเส้นนี้ผมแนะนำเลยว่าของแท้ของแท้นะตรงวังจันทร์สี่แยกวังจันทร์อร่อยอร่อยเลยแหละครับนะฮะรสชาติเยี่ยมเลยรสชาติดีแล้วนะครับเรียกว่าต้องชิมก่อนปรุงด้วยนะผมชอบเผ็ดผมก็ใส่พริกเพิ่มชอบเปรี้ยวก็ใส่ แล้วน้ำส้มเพิ่มอะไรประมาณนี้แต่อร่อยครับสุดยอดเลยผมให้5ดาวเต็มเลยครับร้านนี้นะฮะ มาแล้วต้องห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดเลยครับต้องแวะให้ได้นะครับเพื่อนๆครับร้านนี้ครับ